อืมอุโซบแตกเออสวย นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะแตก เด้งเด้งดอท ตบแตกครับแตก เทวาอาสัน อุ้ยเรียบร้อยหมื่นเจ็ดอีพอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไม่มีดอท ไม่มีดอท โมหัวชาร์จโมหัวให้เอาแตก <laughs> นึกติดบูทมาด้วยจังหวะนี้อ้าวเราติดบูทอ้าวโมหัวชาร์จเหรอโมหัวให้อ้าวแตกเกาะแตกเอาฟันฟันเอาเอาเอาทะลึ่งนี่ไงเราหมื่นหนึ่งโอ้ หืมเทวาอาสันอื้อเรียบร้อย ผมไม่เห็นอันเบอร์ด้วย นี่เลยเทวาอาสัน โมหัวแตก ดอทนี่อะไรตีตีแตกสวย หืมไม่รอแล้วนะตีตีนี่กะแตกครับหืมบอกเลยสแต็กเต็มจังหวะนี้แบบสุดๆครับ เดี๋ยวเราโอ้โหแล้วทีมเราไม่มีสายวิ่งด้วยนะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะแตกแตก เทวาอาสัน เรียบร้อยสี่หมื่น เฮ้ยมีครับนี่ไงล่ะแตกโมหัวโมหัว เทวาอาสัน สองหมื่นเจ็ด โอเคครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกันต่อผมมีกลุ่มดีๆมาแนะนำกลุ่มพูดคุยซื้อขายแลกเปลี่ยน ไอ ดี เกม One Piece Bounty Rush กลุ่มนี้มีคนติดตามถึง สามพันสองร้อย คนนะครับสำหรับใครนะครับที่ซื้อ ไอ ดี หรือแลกเปลี่ยน ไอ ดี นะครับเข้ามากลางกับแอดบิวได้นะครับราคากลางและราคาแลกเปลี่ยน ไอ ดี ที่จะถูกแสนถูกนะครับก็อย่าลืมเข้ามากลางกันได้นะครับที่แอด ธีระเดชอานันท์หรือแอดบิวของเรานั่นเองนะครับ สำหรับใครที่จะเข้ากลุ่มนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนะครับช่องทางการติดต่อแอดบิวก็อยู่ด้านล่างเช่นกันนะครับงั้นเราเข้าไปดูในเกมกันต่อเลย โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ชูชู เข้าสู่ช่อง Yutt Jung นะครับนะ วันนี้เราอยู่ในเกม One Piece Bounty Rush อย่างเช่นเคยนะครับก็วันนี้นะ ก็ตามปกคลิปตามชื่อคลิปแล้วก็ตามตัวละครที่ยืนอยู่ด้านหน้าของท่านเลยนะครับนะ โรเจอร์นะครับโกล ดี โรเจอร์ อืมก็คือราชาแห่งโจรสลัดของเรานั่นเองนะจ๊ะ ก็วันนี้มาพร้อมกับเหรียญสองลูฟี่นะครับเป็นลูฟี่มารินฟอร์ดแล้วก็ลูฟี่ EX นะครับเหรียญนะ ก็ย่น cooldown skill สองนะครับแล้วก็ย่น dodge นะแล้วก็ความเร็วชิงสมบัติแล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นสามร้อยนะครับอืม ย่น skill หนึ่งเร็วขึ้นนะครับเมื่อครองสมบัติได้น้อยกว่าศัตรูนะฟื้นฟูพลังชีวิตเมื่อ เค โอ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เออ boost ก็ boost สองครับเช่นเคยเวลเก้าสิบสามนะครับตัวนี้ skill ก็เต็ม max ทั้งหมดแล้วนะจ๊ะ ก็ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละนะครับ skill แรกก็เทวาอาสันครับ skill ที่สองก็ โมะหัวมัน <laughs> เป็นไงล่ะชื่อโมะหัวเออ นั่นแหละก็ สำหรับคุณสมบัติก็ ย่นเวลา skill หนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูพลังชีวิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อ เค โอ ศัตรูนะครับย่น skill สอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทีมเมื่อทีมตัวเองครองสมบัติได้น้อยกว่าศัตรูนะครับ เอ่อตอนที่โจมตีศัตรูด้วย skill หนึ่งนะครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มสูงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจะ reset เมื่อโดน เค โอ นะครับอืมก็ประมาณนี้นะไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน rank กันอ่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Yutt Jung ด้วยไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในคลิปกันเลย โอเคครับเปิดเกมกันมาแล้วเด้อจ้าโอ้โหทีมเขามีเป็นแบบ full ฟิล์ม red นะเยสฟิล์ม red สองครับ full legend เลยนะเออ เอ้ยนี่เทวาอาสันอู้นั่นไงล่ะกูว่าแล้ว เนี่ยผมบอกแล้วผมเพิ่งบอกไปในคลิปแชงนะครับว่าผมแพ้อันเบอร์ ผมหลบ skill มันไม่ได้นะโอ้โหอะไรวะ เทวาอาสันเราจบเลย ไม่ได้เก็บ stack เลยนะจังหวะนี้ ชึบมาเกิดแล้วไม่ต้องรอครับจังหวะนี้ วิ่งเลย เราวิ่งเลยเฮ้ยทีมเขารู้สึกทีมนี้ตานี้จะ easy หน่อยนะอืม น่าจะ easy easy boy เทวาอาสัน ชึบโมหัวไม่ต้องชาร์จนี่ไงเล่าไงเล่า ไงเล่า ชึบยาเลือดค่าขอนี่ไงล่ะ dodge perfect dodge อืออุโซบแตกเออสวย ทำให้ผมได้มาฝั่งนี้ เทวาสัน นี่เออยูทัศคิดเหรอ เฮ้ย อันเบอร์ดอทนึกว่าจะจัดการนึกว่าจะจัดผมนี่ไงล่ะเฮ้ยเฮ้ยโหโดนอะไรเนี่ย แคคเกอร์เหรอไม่น่าเอ้ยโห เอ้า เน็ตผม ping นะเนี่ย อะไรวะมันจัดการผมแต่ตอนไหนเนี่ย มามาจับแชงออกมาลุยหน่อยเออจังหวะนี้ ขอจับแชงออกมาลุยสักแป๊บครับ อยู่ไหนแล้ว น้องๆ พี่รู้สึกหมั่นไส้อันเบอร์สักนิด อืมนี่มันคือการหมั่นไส้ในส่วนตัวส่วนตัวนี่ยังไงล่ะแคคเกอร์ แคคเกอร์เหรอฮะฮะ ยุคแคคเกอร์เหรอ ช่วงนี้มันนี่ไงเราตบตบนี่ไงล่ะนี่ยูทัศคิดยูทัศคิดตบตบแตกเออแตกไปอันเบอร์มา จะได้ล้างแค้นสักหน่อยมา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  พี่รอน้องอยู่ปาดไปกิฟฟอนเอ้ยไม่ใช่มันชื่ออะไรวะ จำไม่ได้นะนี่กิฟฟอนเราอยู่นี่เอ้ยมากิฟฟอนแทงทะลวงอีดอทดอทฟันฟันฟัน ชึกชึกเอ้ยดอท ชึกชึกโซโลแตก แตกเอ้ยโหโดนโดนโดนโซโลครับ ไอ้หอกเอ้ย มามา โรเจอร์เจ้าแห่งโจรสลัดเราเกิดขึ้นมาแล้วนะจ๊ะวิ่งเลยจังหวะนี้ติดบูทติดบูทเทวาอาสัน ไม่ถึงเหรอ โหชาร์จก่อนมีตัวไหมเนี่ย ฟาดโหสองหมื่นหืมแคคเกอร์เหรออยู่ไหนแล้วนี่เอาเอาเอาไอ้นี่ก่อนนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะแตก นี่ไงล่ะเทวาอาสันโอ้โห โดนล้มครับอืมชนะใสๆ อืมเรียบร้อยไปไปดูตาที่สองกัน let's go boy โอเคครับเปิดเกมกันมาแล้วด้วยจ้า เออทีมเรามันฟูลคิดรอนี่หว่าแล้วก็มีแชงฟิล์มเลสตัวหนึ่งนะครับ ทีมเขามีเป็นนิกะนะแล้วก็พ่อใหญ่เออ พ่อใหญ่โอดิ้งอุตะครับอืมเราจะมาดูกันว่าอย่างเราเนี่ยมันจะ one shot one kill พ่อใหญ่ได้หรือเปล่าแต่ผมไม่ได้หัดเล่นตัวนี้นะ ผมลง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 เฮียอะไรล่ะลงแรงอืมเพิ่งจะมาจับตัวนี้แหละ นะนั่นแหละไป เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ช่วงนี้มันยุค ยุคใหม่ของพ่อใหญ่เรานะครับแต่มันตายไปแล้วไม่รู้มันจะเอามันมาทำ EX ทำเฮียอะไร อี จี เอ็ม นั่นแหละมาแต่ทุกคนก็รอครับทุกคนรอตัวนี้นะที่จะให้มันเป็น EX แต่ก็ผิดหวังกันครับเพราะว่าเขาอยากให้เป็นตัวหนุ่มที่ว่ามันเป็นตัว Legend อ่ะ มันเป็นตัว EX นะเออมาเราขึ้นไป ขึ้นไปชิงตรงกลางเลยแล้วกันเอ้ย ให้สายวิ่งเราไปดีกว่าเฮ้ยเอ้าไม่มีใครดึงอีกเอ้าเอ้า ดูทรงเราจะได้เฝ้านะเนี่ยอ่ะ เออเอาเอาดิ เฝ้าก็ได้เอา ไปเลยเพื่อน let's go let's go ไม่มีใครเฝ้าธงเราจัดการเอง หน้าที่นี้ทิ้งไว้ให้เรา ให้เราทำไม หืม ทิ้งไว้ให้เราทำไม เฮ้ยทีมเขาก็น่าจะไม่มีไอ้นั่นหรอกมั้งเขาเรียกอะไรไคโดวิ่งนะครับน่าจะไม่มีหรอก โอ้โหโอเด้งทีมเขาจัดการ นี่ละเทวอาสัน โมหัวเราชาร์จรอโมหัวอือหือบอกเลยว่าล้มสามตีตีธรรมดาอือหือ ล้มล้มล้ม ล้มครับตีตีตีธรรมดา โอ้ยเฮียเอ้ยกูล้มบ่อยจังเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอเด้งโอเด้งดอท ตบแตกครับแตก เทวาอาสันอุ้ยเรียบร้อยหมื่นเจ็ดอีพอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไม่มีดอท ไม่มีดอท โมหัวชาร์จโมหัวให้เอาแตก <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไคโดวิ่งมีเฉยเหรอ มีเฉยเหรอเทวาอาสันเรียบร้อยหมื่นหกโอ้โหเราโดนตัดเลือดครับดอท อุ้ยมันโดดไปแล้ว มีใครมาไหมโอ้โหอุตะมา อืมเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันติดบูทมาด้วยจังหวะนี้อ้าวเราติดบูทอ้าวโมหัวชาร์จเหรอโมหัวให้อ้าวแตกเกาะแตกเอาฟันฟันเอาเอาเอาทะลึ่งนี่ไงเราหมื่นหนึ่ง ทะลึ่งเหรอ ทะลึ่งบ้องเดี๋ยวพี่จัดการ อย่านะน้อง ลูกแชงก็ลูกแชงเหอะเอ้ยเอ้ยชิบหายชิบหายแล้วดอทก่อนเควาอาสันแตกไปสองหมื่นโอ้โห บอกเลยว่าเก็บ เอ้ยเอ้ยดอทอีกหนึ่งทีแล้วฟาดฟาดฟาดแตกไปอีกหนึ่งทีเอ้า เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไคโดวิ่งมันจะตัดเลือดแล้ววะเนี่ยดอทอุ้ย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 ติดซันติดซันเอ้า เฮ้ย อะไรเนี่ยเอ้ยโอ้โห หนวดขาวมันโหดจังวะมา จังหวะนี้เพลงตึงๆต้องมาละ สามสิบวิสุดท้ายขอจับแชงแล้วกันเพลงตึงๆต้องมาแล้วอะ เดี๋ยวผมจัดการหนวดขาว ไปเพลงตึงๆมา อื้อ เอาไปแทงลูฟี่โอ้โหเด้ง แต่ซัดปิวโคตรไกลอ่ะนี่กะ พ่อพ่อใหญ่ ปาดนี่ไงล่ะ อื้ออื้อ โหเล่นไม่ได้ว่ะ อื้ออื้ออื้อโอ้โห แทงไม่เข้าอีพอ จบกันไปที่สองสามครับตานี้หืม ไปดูตาที่สามแบบเร็วๆโอเคครับอยู่ที่เดโลซ่าอีกเช่นเคยทีมเรามีสองแคคเกอร์แล้วก็หนึ่งเบนแบ็กแมนนะครับ ทีมเขามีเป็นคิดรอครับนิกะโซโล EX นะเออซันจิรีเจนอืม ก็พอไหวนะอืมนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เราจะ one shot one kill ได้หรือเปล่าด่านนี้ไม่ค่อยถนัดนะผมเบื่อไอ้พวกปลานะครับอืมเอาจริงๆเลยนะผมเบื่อพวกปลานะครับ เออชิปดอทเทวาอสันอือ โหโดนใคร โดนโซโลแน่นอนเลย ชึบเอ้ยสวยแคคเกอร์ทีมเราดี นี่ไงล่ะโมหัวดอทไม่โมซันจิวะ เราก็ลืมล็อกซันจิตีโอ้โหหูหูเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน ดอทก่อนนี่ไงล่ะ perfect dodge ปาดอือหือโอ้โหมัน perfect dodge เหมือนกัน โอ้โหแล้ว dodge โคตรแม่นอือหือ เรียบร้อยครับ โหทีมมัน dodge โคตรแม่นเลยอะ ทีมเขาสาม EX ครับทีมเรามัน รวมตี้ legend นะ มีแค่เราคนเดียวครับที่เป็น EX นะเออ แต่มันอยู่ที่ฝีมือครับมันวัดกันไม่ได้หรอกของพวกนี้นะเออเฮ้ยนี่ไงแหละเทวาอาสันชืบ โมหัวโมหัวหูโดนหือ แล้วมันกด skill สองทันเอ้ยเรียบร้อยครับโดนติดไฟเอ้ยโอ้โหนี่กะ อือแล้วเพิ่งหันมาด้วยโอ้โห หืมเทวาอาสันอื้อเรียบร้อย มีกะมา มาดิลูก ดอท ตี ตี ตีโหแล้วมัน perfect dodge ด้วย มัน perfect เพื่อนขอเลือด สวย เออโอ้โหอันเบอร์ โหไม่เห็นอันเบอร์ด้วย นี่เลยเทวาอาสัน โมหัวแตก ดอทนี่อะไรตี ตี แตกสวย ไปครับ ไปต่อ ไปกันต่อไม่รอแล้วนะ หืมไม่รอแล้วนะ ตี ตีนี่กะแตกครับหืมบอกเลย stack เต็มจังหวะนี้แบบสุดๆครับ เดี๋ยวเรา โอ้โห แล้วทีมเราไม่มีสายวิ่งด้วยนะ นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ แตก แตก เทวาอาสันอี โห ตี โห ทุกคนติดบูทเราติดบูท โมหัวให้สามหมื่นหรือเปล่าเมื่อกี้ นี่ไงล่ะตี ตี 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 แตก สวย ดอท ดอทออกมาก่อน เทวาอาสัน โอ้โห แล้วมันลุกช้าด้วย อือหือ โอ้ย ทุกคน ดอท ดอทออกมาก่อน ขอดอทออกมาก่อน เอ้ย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  มันล็อก มันล็อกอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย หน้าจอ เดี๋ยว ใจเย็น เทวาอาสัน เรียบร้อย สี่หมื่น ดึงธงครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนใคร โอ้โห คิดรอครับ คิดรอเอาเรา และทีมเราไม่มีสายวิ่งนะ เฮ้ย มีครับ นี่ไงล่ะ แตก โมหัว โมหัว เทวาอาสัน สองหมื่นเจ็ด อุ้ย ดอท ดอทครับ ตี ตีธรรมดา อีแตก เพื่อนอีกธงนึง จบครับ โอ้โห บอกเลยตานี้มันจัด มา มาดูสกอร์ครับ จบเกมที่สามกันแล้ว ไป นี่ครับ สกอร์ของผม คิวไปสิบเอ็ดนะ โอ้โห คะแนน เจ็ดพันหก ครับ เยอะสุดในทีมละ ของคนอื่น สี่พัน นะ เออ สี่พัน สองพัน นะครับ ห่างกัน สามพัน เลยนะ เออ โห ถือว่าเอาเรื่องนะเนี่ย เออ ไป เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกัน let's go โอเคครับ ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ สำหรับคลิป เอ่อ เขาเรียกอะไร คลิปโรเจอร์นะครับ ถ้าคลิปนี้เสียงผมเป็นแปลกๆ ก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่า เรียกว่าอะไรอ่ะ ผมไม่ค่อยสบายนะครับ อืม นั่นแหละ ไข้ขึ้นนะ เออ นั่นแหละ ก็แต่ก็มีคลิปให้มาชมเรื่อยๆครับ อืม ไม่ยอมแพ้แน่นอน นั่นแหละ คลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ ใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่อง Yutt Jung ด้วยนะครับนะ นั่นแหละ สำหรับใครที่จะกางก็ฝากกางกับแอดบิวได้เช่นเคยนะครับ กางราคาถูกแสนถูกนะ อืม นั่นแหละ ไป ไว้เจอกันคลิปใหม่ครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อยากให้เล่นตัวอะไรขอกันมาได้เลยนะ มีให้ทุกตัว ไป ไว้เจอกันคลิปใหม่ครับ บ๊ายบาย